สวัสดีครับ ลัคนาราศีมังกรส่องดวงครึ่งปีหลัง 2567 นะครับลัคนาราศีมังกรงานเดินเงินดี ดาวโชคลาภแรงชัด โอ้โห เรียกว่าจัดเต็มครับ ครึ่งปีหลังนี้ โดดเด่นเฮงปังรวยแน่นอน ติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่านครับ ที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe อย่าลืม ใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงอีกช่องทางหนึ่งนะต่อนะ กดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กันนะครับแหมถ้าตอนนี้เนี่ยเพิ่งเริ่มทำถ้าถึง1,000ผู้ติดตามนี่ก็จะได้ เข้ามาไลฟ์ด้วย นะครับอ่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัว นะ ดาวเสาร์ตอนนี้อยู่ในเรือนการเงินก็แปลว่าตัวเองหาเงินครับชัดเจน คือจะไม่มีดาวเสาร์ดาวราหูอยู่ในนี้ให้เห็นเราจะไปทีละดาวเข้าใจไหม เพราะว่า เสาร์ราหูเนี่ยนู่น พฤษภา68ถึงจะขยับขยาย ฉะนั้นรายเดือนเนี่ยครึ่งปีหลังเนี่ยมันจะมีดาวมีบทบาทอยู่ไม่กี่ดวง ก่อนอื่นภาพรวมก่อนนะของปีนี้ตั้งแต่30เมษายนจนถึง13พฤษภาคม2568ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่ภพที่5ของดวงชะตา ได้ตำแหน่งอัมพุอุดมเกณฑ์ ราศีมังกรเนี่ยก็เรียกว่าเป็นราศีสัตว์น้ำมังกรน้ำหรือแพะทะเลนะครับก็จัดอยู่ในประเภทสัตว์น้ำเราเรียกว่าอัมพุราศี นะ อัมพุคือภุมโมชีโว ภุมโมคืออังคารชีโวคือพฤหัส โสโรและโสราพันธุและปุตตาและสุภาวะสำคัญเห็นไหม อังคารอยู่พันธุพฤหัสอยู่ ปุตตะ ได้อุดมเกณฑ์อุดมแปลว่ามากอุดมแปลว่าเยอะอุดมแปลว่าสมบูรณ์ อะไรสมบูรณ์ล่ะ ดาวพฤหัสเนี่ยชื่อเสียง อ่ะสำหรับคนที่ดูใน YouTube เนี่ยเขารู้อยู่แล้วแต่สำหรับท่านที่ติดตามในช่องทางใหม่นะ TikTok นะ อาจารย์ก็ลัคนาราศีมังกรฉะนั้นการันตีนะ <laughs> ทายไปไม่ดีก็โดนตัวเอง ดาวพฤหัสเป็นดาวสหัชชะที่แปลว่าชื่อเสียงความสำเร็จการเดินทาง อะไรมันอุดมล่ะก็ชื่อเสียง ความสำเร็จ ดาวพฤหัสเนี่ยเข้าภพวินาศ คือเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศวินาศจริงๆแปลว่าเสียหายนะแปลว่าเจ๊งแปลว่า พินาศวินาศกับพินาศคำเดียวกัน แต่ถ้าเกิดเขาได้ตำแหน่งดี อย่างเช่นนี้ได้อุดมเกณฑ์อย่างเงี้ย คำว่าวินาศ มันตีความว่า คาดไม่ถึง ฉะนั้น ท่านจะได้รับการตอบรับมีชื่อเสียงในสังคมมีหน้ามีตาแบบเรียกว่าไม่คิดมาก่อน ลัคนาราศีมังกรท่านอาจจะวางแผนนู่นนั่นนี่ไว้แต่ถึงเวลาหน้างานจริงๆมันดีตามที่คิดตามที่ฝันแต่วิธีการมันไม่เหมือนกับที่คิดไว้เข้าใจไหมแต่สรุปสุดท้ายมันดีเพราะดาวพฤหัสเป็นอุดมเกณฑ์ครับ เรียกว่าเดินทางไหนไม่สำคัญขอให้ไปถึงเป้าหมายแหละ แต่ก็เป็นการเดินทางไปสู่เป้าหมายที่ดีที่ถูกต้องนะเพราะมันคือดาวพฤหัส ฉะนั้นมันจะดำเนินไปตามทำนองครองธรรม อ่ะ ทีนี้เรามาดูที่ดาวอังคารดีกว่าเพราะว่าดาวพฤหัสอย่างที่บอกมันสำคัญเพราะว่ามันกินเวลาไปจนถึงนู่นพฤษภาปีหน้า สิ่งที่ผมพูดมาเนี่ย ความสำเร็จชื่อเสียง เจอสังคมที่ดีเจอสังคมใหม่ๆ และเจอแบบไม่ได้ตั้งใจ บางทีแคนเซิลงานนั้นไปเอางานนี้ แล้วปรากฏว่าเฮ้ยงานนี้มันดีกว่าที่คิดอะไรลักษณะแบบนี้เข้าใจไหม เรามาว่าเรื่องดาวอังคารเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุที่แปลว่าหลักทรัพย์ บ้านรถที่ดินกิจการครอบครัว ดาวอังคารยังเป็นอีกดาวหนึ่งที่เป็นเจ้าเรือนลาภะครับลาภะแปลว่าโชคลาภความสำเร็จ ความยินดีกับสิ่งที่ได้มา ฉะนั้นดาวอังคารถือว่าเป็นดาวดีดาวสำคัญสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเพราะเป็น หลักทรัพย์สำคัญไหมบ้านรถที่ดินกิจการ สำคัญโชคลาภสำคัญไหม สำคัญความสำเร็จในชีวิตสำคัญไหมสำคัญครับ งั้นดาวอังคารนี่สำคัญกับชาวลัคนาราศีมังกร อย่างมาก เชื่อผมเพราะผมก็มังกรเหมือนกัน ฉะนั้นท่านต้องใส่ใจดาวอังคาร ดาวอังคารคืออะไรดาวที่แสดงความกล้าแข็งขยัน คือมังกรเนี่ยไม่ใช่ไม่กล้าแต่มังกรเนี่ยคิดช้าทำช้า รอบคอบหวาดระแวง มันต้องใช้ดาวอังคารเข้ามากระตุ้นไง ต้องกล้าบ้าบิ่นบ้างมันต้องกล้าเสี่ยงบ้าง ใช่ไหมมังกรโอ้โหกว่าจะคิดกว่าจะทำอะไรทีกลัว กลัวเสี่ยง กลัวโดนหลอกกลัวเสียค่าโง่ ต้องชัวร์ต้อง 100% ถึงจะทำ ซึ่งคุณพลาดโอกาสดีๆในชีวิตไปหลายครั้งแล้วลองคิดดูดีๆ ใครอายุ 40-50 เนี่ยอยู่ในเกณฑ์พวกนี้ ท่านจะเข้าใจเลย โอกาสดีๆในชีวิตมันผ่านเข้ามาแล้วบางทีช้า หรือเอื่อยเฉย โอกาสมาแล้วไม่รีบคว้าเสร็จ โจร <laughs> เสร็จโจร ฉะนั้น เห็นไหมดาวอังคารมันสำคัญมากเลย ทั้งในเรื่องของการกระตุ้นลักษณะนิสัยทั้งในเรื่องของเป็นดาวเจ้าเรือนที่ดี2 มิถุนาครับดาวพระอังคารโคจรเข้ามาเป็นเกษตรในภพพันธุ หลักทรัพย์ บ้านรถที่ดิน มีโอกาสนะ ใครที่เก็บเงิน ใครที่กำลังเขาเรียกว่า เก็บเงินได้ถึงแล้วถึงเป้าแล้วหรือยังไม่ถึง แต่เดี๋ยวมันจะมีตัวช่วยคุณ ถ้าคุณโฟกัสในเรื่องของบ้านรถที่ดินหรือว่ากิจการกำลังจะเปิดบริษัทใหม่กำลังจะตั้งกิจการใหม่แต่มันขาดเงินทุนหมุนเวียนขาดคนขาดอะไรก็ตามเนี่ย ในช่วงนี้ตั้งแต่มิถุนาเป็นต้นไปเพราะดาวอังคารย้ายผ่านมาตั้งแต่วันที่2เนี่ย มันจะมีโอกาสมันมีตัวช่วยเพราะดาวอังคารมันเป็นดาวลาภะแปลว่าสำเร็จ เนี่ยเช่นเดียวกันเนี่ยอาจารย์ก็สังเกตดวงตัวเองนะ คือตอนเนี้ยบ้านมีแล้วรถมีแล้ว แต่มันก็อยากมีมันอยากมีอีกมันแปลกๆมันกระตุ้นอ่ะ มันกระตุ้นไง ใช่ไหม ขับโตโยต้าอยู่อ่ะแหมอยากขับเบนซ์อ่ะ <laughs> อยากขับเบนซ์อ่ะซื้อได้ไหมซื้อได้ ซื้อเงินสดยังได้เลย แต่เป็นไงมังกรงกครับคนราศีมังกรมันต้องแบบ โหมันต้องแบบเจอโปรโมชั่นเจออะไรที่มันคุ้มค่าแบบสุดๆมันถึงจะขยับ มังกรช้า แต่เนี่ย ตอนเนี้ยมันเริ่มเห็นแล้วมันเริ่มมีแบบเฮ้ย นู่นก็มีโปรโมชั่นเฮ้ยมือสองสภาพดีมันก็โอเคนะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันขึ้นมาเต็มฟีดเต็มอะไรให้เห็นให้โอกาส ราคาถูกมีโปรโมชั่น ดีนะ เนี่ยมันกระตุ้นนี่ก็ยังคิดอยู่เลย ขับโตโยต้ามาหลายปีแล้ว เบนซ์สักทีดีไหม <laughs> ใครเป็นบ้าง อันนี้ในทั้งเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องอะไรอย่างนี้เลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะ มีโอกาสครับ อย่างน้อยเรามีทุนเดิมมีเป้าเดิมไว้ แต่เดี๋ยว โชคอ่ะ มันจะช่วยดันช่วยหนุนช่วยเสริมเองอ่ะ เช่นให้มันถึงเป้าหมายได้ง่ายขึ้น เป็นลักษณะแบบนี้2 มิถุนายนจนถึง13 กรกฎาคมจังหวะนี้นะ สำหรับคนที่ยังไม่เดือดร้อน ก็ลองคิดดูดีๆแต่ถ้าใครที่แบบแหม อาจารย์พูดนี่มันตรงมากเลยอ่ะ เอาเลยไหมจังหวะนี้ใช้ได้ครับ นะอาจจะมีความรู้สึกว่าเกินตัวหรือเกินกำลัง แต่คนลัคนาราศีมังกรเนี่ยไม่มีคำนี้เพราะคุณไม่เคยทำอะไรที่มันเกินกำลัง คุณถูกไหม คุณจะซื้อรถราคา1 ล้านเนี่ย คุณต้องมีเงินเป็น10 ล้านอ่ะคุณถึงจะยอมซื้อถูกไม่ถูก คือเป็นคนที่เราระมัดระแวงรอบคอบไม่ใช่ว่ามี500,000แต่อยากได้รถ1 ล้านไม่ใช่ คนลัคนาราศีมังกรไม่ใช่คนแบบนี้เข้าใจไหมมีเงินอยู่ล้านหนึ่งอยากซื้อบ้าน10 ล้าน5 ล้าน ไม่ใช่ครับ คนลัคนาราศีมังกรจะเป็นคนที่มีเงินก่อนแล้วค่อยสร้าง ถ้าคุณจะมีอยากจะซื้อบ้าน5 ล้านเนี่ย คุณต้องมีเกิน คุณจะเก็บเงินจนมันเกิน5 ล้านแล้วค่อยซื้อ เนี่ยมันเป็นนิสัยที่แท้จริง ฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรช่วงนี้ ถ้ามันแบบนะมันมีความจำเป็นเช่นบ้านเช่นรถหรืออะไรที่มันต้องการขยับขยายเนี่ย มีลุ้นครับมีลุ้นมันเผื่อมันจะมีตัวช่วยอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันแบบ ทำให้เราเข้าถึงง่ายขึ้นเนี่ยอย่างอาจารย์ซื้อเงินสดก็ได้รถเบนซ์ด้วย แต่ คือซื้อสดไปแล้วมันก็ไม่มีเงินเหลือไงเข้าใจไหม คือเงินมันถึง แต่มันจะไม่มีเงินแบบเอ้ยอยู่ในกระเป๋าอยู่ในบัญชีให้มันอุ่นใจไงเข้าใจป่ะ คนมังกรมันเป็นอย่างนี้แต่เดี๋ยวเนี่ยมันบางทีเดี๋ยวมันมีตัวช่วยอะไรบางอย่างที่ทำให้มัน ง่ายขึ้นนะ ก็นับไว้เลยตั้งแต่เนี่ยปัจจุบันที่ได้เห็นคลิปนี้จนถึงวันที่13กรกฎาคม ถัดมาดาวอังคารโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภอันนี้ก็ยังได้ลุ้นอยู่นะ อันนี้มันชัดเจนแน่นอนมากกว่าแต่อันนี้ยังได้ลุ้นอยู่เพราะหลัง13กรกฎาคมไปดาวอังคารโคจรเข้าภพที่5ก็ได้ตำแหน่งอัมพุอุดมเกณฑ์ อุดมแปลว่าสมบูรณ์อยู่แล้วแล้วแถมพฤหัสก็เป็นอุดมเกณฑ์ด้วย พฤหัสกับอังคารคู่ธาตุโทษทีคู่สมพลครับ เป็นคู่สมพลกันก็คือมีกำลังเสมอกันเขาจะส่งเสริมกัน แล้วภพปุตตะแปลว่าอะไรใหม่ๆ ภพปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่ๆ พันธุแปลว่าอะไรบ้านเนี่ยดาวอังคารเนี่ยคือดาวเจ้าเรือนพันธุพันธุแปลว่าบ้านรถที่ดิน เข้าสู่ภพปุตตะ แปลว่าสิ่งใหม่ๆอังคารเป็นเรื่องโชคลาภด้วยฉะนั้นมันแปลความหมายว่า บ้านใหม่รถใหม่ครับ ถึงได้บอกไงเฮ้ยมีลุ้นนะมังกรนะจังหวะนี้นะลองดูดีๆนะ ช่วงปีที่แล้วเนี่ยผมก็ อันนี้ผมออก อันนี้มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์พรีเมียม เนี่ยช่วงนี้ดาวอังคารเป็นเกษตรที่ราศีพิจิกเนี่ย ก็ตามดวงเลยซื้อสดเหมือนกัน มอเตอร์ไซค์พรีเมียมคันเป็น 2-3 แสนนะ ขยับมาเนี่ยเป็นเนี้ย เนี่ยรถอะรถเบนซ์รถ BM อะไรที่รถยุโรปอะสักคันนึงอะที่ฝันไว้อะชีวิตคนใช่ไหม ตรงนี้ไม่รู้นะโชคชะตามันจะพาไปยังไง นะ มันไม่มีความจำเป็นเลยเพราะตอนนี้รถก็ขับอยู่โตโยต้าสบายอกสบายใจไม่มีอาการเสียนะ สตาร์ทไม่คือ ดี ติดตลอด <laughs> จะหาข้ออ้างเปลี่ยนใหม่แม่ไม่ได้เลยเว้ยมันติดดีตลอดเลยมันเป็นอย่างนี้ไงนะฉะนั้นจังหวะนี้มันชัดเจนครับโชคลาภสิ่งใหม่ๆหรือ เป็นจังหวะที่ท่านกำลังจะคิดอ่านในเรื่องของการลงทุน เพราะปุตตะมันแปลว่าโครงการโปรเจกต์หรือการลงทุน แปลว่าการพนันก็ได้นะแต่ตรงนี้ไม่ขอส่งเสริมนะ ใช้คำว่าลงทุนดีกว่าท่านอาจจะลงทุน กล้าเสี่ยงมากขึ้นมีความรู้ในเรื่องของการเทรดไม่ว่าจะเป็นหุ้นคริปโต อะไรต่างๆนานานะ คือลัคนาราศีมังกรนะผมไว้ใจเพราะเรารู้ใจกันเข้าใจไหม คุณไม่ทำอะไรเสี่ยงๆอยู่แล้วงก <laughs> งกจะตาย ฉะนั้นไม่ทำอะไรเสี่ยงๆจะเล่นหุ้นหรือเล่นอะไรคุณก็จะเล่นแบบโอ้โหแบบเขาเรียกว่าอะไร สายคลาสสิกอ่ะ นะดีไม่ดีเอาแต่ปันผลอ่ะก็ใช่ไหมเอาแต่ปันผล หรือเป็นการลงทุนในแบบกองทุนที่มันได้ผลตอบแทนน้อยหน่อยแต่แน่นอนไม่ขาดทุนอะไรลักษณะแบบนี้ครับ ช่วงเดือนสิงหาอังคารเข้าภพอริแล้ว อันเนี้ยจังหวะเนี้ย มีปัญหา นะจังหวะนี้มีปัญหา แต่ก็ไม่ได้ ร้ายกาจ ไม่ได้รุนแรง ไม่ได้รุนแรงเพราะมันจะมีดาวอื่นมาช่วยครับไม่ต้องกลัว ถัดมาตำแหน่งนี้อันนี้สำคัญ ผมจะพูดดาวอังคารเยอะหน่อยนะกินเวลาเยอะหน่อยดาวอื่นเดี๋ยวจะไปอย่างไวเลยเพราะดาวอังคารเนี่ยมันสำคัญปีนี้ทั้งปีเนี่ยตั้งแต่มิถุนาถึงธันวาเนี่ยอยู่แค่เนี้ย19 ตุลาดาวอังคาร มาอยู่ที่ราศีกรกฎแล้วไม่ไปไหนแล้วครับ เดินถอยไปถอยมาหยุดนิ่งอยู่ตรงเนี้ย นะครับหยุดนิ่งอยู่แถวเนี้ย จนถึงนู่นมีนา68ดาวพระอังคารอยู่ตำแหน่งนี้เล็งลัคนาตำแหน่งนี้สำคัญเขาเรียกว่ามหัตถกรรมโกลาฤกษ์ คืออะไรขยันครับ มหัตถะแปลว่าเศรษฐีกรรมคือการกระทำโกลาฤกษ์ก็คือ วุ่นวาย กิจกรรมที่วุ่นวาย มหัตถกรรมโกลาฤกษ์รวมกันก็คือ กิจการวุ่นวายของคนรวย <laughs> แปลแบบงงๆไหมมันไม่มีคำแบบตรงๆอ่ะมันต้องแปลทีละคำแล้วเอามารวมกัน เลิกวุ่นวายของคนรวย ซึ่งถ้าแปลอย่างเงี้ยท่านก็ไม่เข้าใจ ผมก็อาจจะไม่เข้าใจด้วยซ้ำแต่ ผมลองกับดวงจริงเคสจริงมา มหัตถกรรมโกลาฤกษ์คือคุณจะขยันแบบบ้าเลือดขยันแบบบาทสองบาทก็ไม่ปล่อย คุณเข้าใจไหม โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจอะ ลูกค้ารายเล็กลูกค้ารายน้อยคุณเก็บฟาดหมด แล้วเมื่อคุณเก็บฟาดหมด มันจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นลูกค้ารายเล็ก แต่มันกลายเป็นลูกค้ารายใหญ่คือฟุกอ่ะ คือวุ่นวายวุ่นวายกับเรื่องเล็กๆน้อยๆเพราะว่าทำงานเยอะแล้ววุ่นวายโกลาเลิกไงโกลาหล สุดท้าย มหัตถะแปลว่าเศรษฐีสุดท้ายดีครับ มียกตัวอย่างด้วยนะ เนี่ยบางคนขายของขยันขายของ คุยไปคุยมา แทนที่จะขายของสินค้าที่ตัวเองมีเป็นร้านขายของชำนะ ปรากฏว่าคุยไปคุยมาเขาซื้อที่ครับ เขาซื้อที่20 ล้าน คืออยู่ๆก็ได้เงินเลยอ่ะ อยู่ๆก็ได้ปิดดีล20 ล้านอ่ะทั้งที่ตอนแรกไปซื้อน้ำกินซื้ออะไรแค่นี้เอง คุยไปคุยมาเนี่ยเข้าใจไหม มันจะเขาเรียกว่าเหมือนจะ เป็นงานเล็กๆน้อยๆแต่ทำ เหนื่อยวุ่นวาย แต่อยู่ๆมันได้รับผลตอบแทนแบบเกินคาด มันจะเป็นลักษณะแบบนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ดาวอังคารเนี่ยตำแหน่งเนี้ยมหัตถกรรมโกราฤกษ์ จำคำนี้ไว้เลยแต่ สิ่งที่ต้องบอกก็คือ ท่านก็ต้องโกลาฤกษ์เลยนะท่านก็ต้องขยันท่านก็ต้องวุ่นวายด้วยนะ ต้องเหนื่อยด้วยนะ อย่างที่บอกกับบาท2 บาท ต้องเอาหมดนะ เหมือนเก็บขยะแล้วได้ทองอ่ะ อารมณ์ประมาณนั้นอ่ะ เนี่ยคำนี้เลย มหัตถกรรมโกลาฤกษ์อ่ะ เห็นขยะเก็บเห็นขยะเก็บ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 ขวดเก็บอะไรเก็บเก็บไปเก็บมาเจอทองเว้ย ไม่ใช่ สลึงสองสลึงนะบางทีเจอเข้าใจไหมเจอแบบเยอะๆเนี่ยอันนี้เปรียบเทียบให้เห็นนะไม่ใช่เรื่องจริงนะเปรียบเทียบให้เห็นว่าถ้าคุณขยันขนาดว่าโอ้โหขยะอะไรทุกคนคุณเก็บขวดน้ำกระดาษอะไรอย่างเงี้ยเก็บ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 ขายบาท2 บาทต้องไม่เสียดาย แล้วเดี๋ยวโชคใหญ่มันจะตอบแทน เป็นลักษณะแบบนี้ อ่ะ อังคารนี้ยาวแล้วงั้นขอไปไวๆครับดาวศุกร์ดาวศุกร์คือดาวการงาน การงานในช่วงแรกตกอริเหนื่อยครับมิถุนา นะ มิถุนา ต้องมาอยู่ตรงนี้ถึงจะสวยดาวอังคารโคจรเข้าสู่ราศีกรกฎธาตุน้ำ นะ ส่งพลังดีแต่จุด พีคๆเลยของคุณเนี่ยก็คือตอนช่วง ตุลาครับ ดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ราศีตุล นะครับโคจรเข้าสู่ราศีตุลเป็นเกษตรการงานมั่นคง และสิ่งที่มั่นคงอ่ะมันจะติด สิ่งใหม่ๆเข้ามาด้วย มันจะติดสิ่งใหม่ๆเข้ามาด้วยเพราะดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะที่ดาวพฤหัสอยู่ไง คือดาวพฤหัสอ่ะ เขาส่งพลังให้ภพปุตตะก็คือโครงการใหม่โปรเจกต์ใหม่อีกอย่างหนึ่งที่จะฝากไว้นะลัคนาราศีมังกรต้องคิดใหม่ทำใหม่นะ ต้องหาอะไรใหม่ๆทำ อะไรที่เก่งอะไรที่ชำนาญแล้ว ก็ต้องทำต่อไปแต่ขอให้เพิ่มช่องทางใหม่ๆด้วยไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือการ ขยายกิจการธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยอย่างอาจารย์ตอนนี้ก็เริ่ม เรียก ตีคู่มาแล้วต่อนะตีคู่มาแล้วจาก YouTube อ่ะ เพราะ YouTube เนี่ย มันสำเร็จแล้ว คนติดตาม 300,000 กว่าจน 400,000 แล้วนะ ต่อนี่300 <laughs> งงไหม YouTube 300,000 ต่อ300เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้เพิ่งจะ400มันได้แป๊บเดียวเอง เนี่ยฉะนั้น ที่ผ่านมาก็ขี้เกียจไม่อยากทำ แต่ตอนนี้มันเห็นดวงแบบนี้ อย่างที่บอกกับบาท2บาทมันต้องไงมันต้องเอาหมด ยังไม่ได้เงินเลยจากต่อเนี่ยแต่เอ้ยเห็นยอดคนติดตามเพิ่มขึ้น วันละ10คน20คนโหดีใจ เนี่ยมันต้องปรับความรู้สึกแล้วต้องเริ่มอะไรใหม่ๆความสำเร็จเนี่ยผมดูดวงก็รู้เลยเนี่ยตุลาเนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องถึงเป้า นะตุลาเนี่ยเกินพัน ไลฟ์ได้ต่อยอดทำธุรกิจในต่อได้ นะ ทิศทางมันเป็นลักษณะแบบนี้นั้น คุณฟังแล้วคุณปรับนะปรับตามที่ตัวเองงานของตัวเองนะเอาเป็นว่าตุลาการงานดีและเป็นงานในลักษณะของสิ่งใหม่ๆนะครับพฤศจิกาเข้าพบลาภะสวยงาม นะครับสวยงาม ธันวาดาวศุกร์ประมาณต้นเดือนพฤศจิกาโทษทีดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ราศีธนูเนี่ยเป็นมหาจักรแต่เข้าภพวินาศ ก็แปลว่าเหมือนกับต้องเหนื่อยอีกสักรอบ นะ หรืองานของท่านอาจจะต้องผาดโผนสักนิดนึง เริ่มเดินทางออกพื้นที่ ดูแล้วมันก็ตรงนะเดี๋ยวอาจารย์จะทำคลิปแบบพาไปมูพาไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยเห็นไหมเดินทางเหนื่อย อยากดูกันไหม คลิปไหว้พระสายมูพากินพาเที่ยวนี่เดี๋ยวจะทำเดี๋ยวเจอกันนะเจอกันเดี๋ยวลองทำเรื่อยๆ แต่มันอาจจะไป work ช่วงเนี้ยเนี่ยตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยนะลองดูครับนะ เช็คไปด้วยกัน อย่างที่บอกผมเป็นนักโหราศาสตร์แต่ผมไม่ได้ ตัวผมเองผมยังก็ไม่ได้เชื่อว่าเฮ้ยมันต้องเกิดขึ้น 100% ดวงดาวมันเป็นแค่แนวโน้ม เราก็เดินตามแต่การเดินตามมันก็มีทริคของมัน ไม่ใช่เดินตามด้อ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 ม บอกว่าจะรวยอ้าวรวยไม่ใช่ รวย ดวงบอกว่ารวยอ้าวคิดดิทำไงถึงจะรวย ถูกไหมไม่ใช่อ้าวดวงรวยรวยโอเคกูนอนตีพุงสั่งของมากินสั่งแก๊ปมากินงานการไม่ทำสาธุ นะ ไม่รอด ฉะนั้น ปีนี้ดีนะกล้าทำสิ่งใหม่ๆนะ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนอริ เนี่ยที่บอกว่ามิถุนา เหนื่อยหน่อยเนี่ยตรงนี้มันก็น้อยลงแล้วนะเพราะดาวเจ้าเรือนอริมันมาเป็นเกษตรเนี่ยแสดงว่าอุปสรรคปัญหาเป็นไงหมดไป ถัดมาเดินเข้าสู่ราศีกรกฎดีครับนะ มันคู่กับดาวศุกร์ได้อสีติธาตุน้ำ เนี่ยดาวศุกร์ก็อยู่ตรงนี้กรกฎา ดาวพุธก็อยู่ตรงนี้กรกฎาดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำราศีกรกฎเป็นราศีแม่ธาตุน้ำ เขาเรียกว่าได้คู่อสีติธาตุ และชาวลัคนาราศีมังกรท่านเป็นราศีธาตุดิน ดินต้องการน้ำไหม ดินต้องการน้ำ เพื่อความชุ่มชื่น นะดินดำน้ำชุ่ม สังเกตเด พบลาภะ ก็ธาตุน้ำราศีพิจิกพบสหัชชะชื่อเสียงสังคมก็ธาตุน้ำพบปัตตนิคู่ครองก็ธาตุน้ำสำคัญไหม งั้นดินชอบน้ำครับฉะนั้นเมื่อได้คู่อสีติธาตุน้ำแล้วส่งพลังมาถึงท่านแบบเต็มๆแบบนี้ดีครับเดือนกรกฎาสวย ถัดมาดาวพุธตกภพมรณะ มรณะก็มรณะไปเพราะมันเป็นดาวเจ้าเรือนอริอยู่แล้วอริมรณะแปลว่าปัญหาจบไปปัญหาห่างไกล ดีนะ กันยา ดาวพุธโคจรเข้าสู่ภพสุภะ ความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง ดีไหมดีตุลาโคจรเข้ามาร่วมกับดาวศุกร์สวยสวยพี่สวย สวยพี่สวยเลยนะช่วงนั้นงานยุ่งหน่อยแต่มันสำเร็จเพราะดาวพุธมันเป็นดาวเจ้าเรือนอริไงอริมาอยู่ในเรือนการงานก็แสดงว่ามันก็ เจองานยากเจองานที่ต้องแก้ไขปัญหา แต่ดาวศุกร์มันคุมอยู่ตุลามันก็มาด้วยกัน งั้นพุธศุกร์มันอยู่ด้วยกันดาวศุกร์เป็นเกษตรแสดงว่าการงานมันสำเร็จ ไม่ต้องกลัวพฤศจิกาดาวพุธโคจรเข้าสู่ภพลาภะ อุปสรรคปัญหาเป็นไง แก้ไขได้แล้วก็เกิดเป็นโชคเป็นลาภ ดูดีไหม ดูดีนะในภาพรวมทั้งปีดาวพฤหัสเป็นอุดมเกณฑ์อยู่แล้วส่งพลังมาให้ท่าน ไม่ต้องกลัว ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นก็เรียกว่า เป็นครูบาอาจารย์ของดาวทุกดวง ดาวพฤหัสเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์ถ้าดาวพฤหัสส่งผลดีเนี่ยดาวดวงอื่น สิวๆครับ สบายสบาย ดาวอาทิตย์คือดาวเจ้าเรือนมรณะนะครับ ดาวเจ้าเรือนมรณะมรณะไปอริโอเค ช่วงนี้จะแข็งแรงมิถุนาเข้าตรงนี้มีปัญหาเดือนกรกฎาเดือนกรกฎานะ มันมีโอกาสสำเร็จนะแต่ให้ระวังเรื่องสุขภาพไว้ด้วยเจ็บป่วยนะเพราะดาวเจ้าเรือนมรณะมันเล็งลัคนาของท่านแล้วไฟตกน้ำเห็นไหมไฟตกน้ำเนี่ย ให้ระวังเรื่องสุขภาพ นะครับ สิงหาถึงจะพ้นครับดาวมรณะเข้าเรือนตัวเองแล้วจบหน้าที่แล้วไม่มรณะแล้วเข้าใจไหม เข้าสู่พระดูดีกัมมะโอเคลาภะสวย มรณะลาภะแปลว่ามรดก มรดกเนี่ยอาจจะเป็นมรดกของครอบครัวบรรพบุรุษหรือมรดกในหน้าที่การงานก็ได้สืบต่อกิจการสืบทอดตำแหน่ง คนเก่าออกไปเราเสียบแทนเป็นลักษณะแบบนี้ เข้าเดือนธันวาเหนื่อยหน่อยครับมรณะวินาศแต่ก็คือไอ้จุดทั้งหลายเนี่ยไอ้ความเสียหายมันก็จะจบสิ้น ปีใหม่ก็ถือว่าสวยงาม สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ฝากสนับสนุนรายการนะครับ 0632415693 พร้อมเพย์นะคือหลายคนเขาบ่นมาใน YouTube บอกอยากจะช่วยเหลืออยากจะสนับสนุนอยากจะเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟ แต่ ไอ้กดสติ๊กเกอร์ส่ง Super Thanks Super Chat อะไรเนี่ยทำไม่เป็นเลยค่ะ <laughs> มันต้องมีบัตรเครดิตมันต้องผูกบัญชีมาเลยกลัวค่ะไม่กล้าทำเห็นไหมมังกรเป็นอย่างนี้ฉะนั้นพร้อมเพย์ครับน่าจะไหวนะ <laughs> จะเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟก็ ฝากตรงนี้ได้นะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะลัคนาราศีมังกรเอาฝ่ายอย่างหนึ่งนะพื้นที่โฆษณาใครสนใจเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์สินค้าใดๆนะครับ ต้องการเอาสินค้าหรือ งานของท่านเนี่ยมาแปะตรงนี้นะครับก็โทรมาคุยได้รายละเอียดนะครับคุยกันได้อ่ะยังไงขอขอบคุณทุกท่านนะครับเนี่ยขึ้นยาวเลยนะขึ้นค้างเลยนะ ขึ้นค้างเลยนะครับยังไงสนใจติดต่อเข้ามาครับ ขอบคุณทุกท่านครับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งนะครับลัคนาราศีมังกรส่องดวงครึ่งปีหลังงานเดินเงินดีโชคลาภแรงชัดเฮงปังรวยสวัสดีครับ